สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนการลง The Mod Pack ตามที่มีหลายๆคนถามมานะครับ ว่าลงอย่างไร อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดเน็ตขึ้นมา แล้วไปที่บอร์ดสมัยครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็กดตรงปุ่มดาวน์โหลด คลิก มันจะเด้งมาหน้านี้ มันจะมีคำว่า Client กับเซิร์ฟเวอร์ โหลดเลย ซึ่งอาจใช้เวลาสักแป๊บนึงนะครับ <coughs> ไม่นานเกินรอ หรือเปล่า โหลดใหม่ดีกว่า เสร็จแล้วครับ โอ้ไวมากรอบนี้ กดเปิดขึ้นมาเลย ส่วนเครื่องผมที่เป็นเครื่องแบบทำไม่ต้องไม่ต้องสนใจครับ เพราะเวลามันยังไม่รองรับฟอนต์ของ Windows แปด นะครับ ก็รอไปก่อนเลย ซึ่งนี้ผมตั้งไว้ให้มันลงที่ Application Data แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนอะไรมันก็กด install ไปเลย อ่าพอลงเสร็จนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเดสก์ท็อปเองว่า Minecraft เอส พี ให้ลองดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาดูแล้วลองเข้าเกมดูนะครับ เช่น test the game อ่า แล้วก็ต้องรอให้ Minecraft Forge มันโหลด mod ก่อนของมันก่อนนะครับ อืม อ่า ช่วงนี้จะเป็นการโหลด mod จากโฟลเดอร์ mod ของตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง mod ที่มีให้ก็เยอะเช่นกัน โอ้ยเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องรอมัน generate config เสียงเสียง อ่าโหลดไปแล้วครับ มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด mod อ่า เยอะ ซึ่งแต่ละ mod ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ จะได้ไม่เบื่อการเล่นมาก เรามาลอง create new world ดีกว่า เช่น world create new world ไม่สนใจ config config เลยอ่า แล้วตอนนี้กำลังโหลด world อย่างยาวนาน นานมาก เสร็จแล้ว โอ้ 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 นี่ครับ พอโหลดเสร็จก็จะเข้าเกมได้ปกติ ลองกด E ขึ้นมาดูว่ามันติดหรือเปล่า ถ้าติดก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ชิงชิง โอเค อ่า ส่วนทางซ้ายล่างนี้นะครับ เขาจะบอกว่ามันมีมอดอะไรอัปเดตใหม่มั่ง ซึ่งผมจะทยอยอัปเดตให้ สามารถใส่ของก็ตามปกติครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ <coughs> ผมก็ขอจบวิธีลงเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ